Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Saturday.
สวัสดีครับพบกับผมสุดเกียรติ Sapae Sapa Channel อีกเช่นเคยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 13 แล้วนะครับที่เราเดินทางใน Trip 13 นะเป็นการเดินทางจากช่องบกนะครับมุ่งหน้าไปที่สามเหลี่ยมทองคำนะครับ
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday.
การเดินทางในช่วงนี้นะครับก็ยังเป็นทาง4เลนนะครับที่กำลังก่อสร้างนะ แล้วก็บางช่วงบางตอนก็ต้องมีเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเบี่ยงเลนกันบ้างนะครับ เรายังเดินทางกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็ในช่วงนี้นะครับคือผมเดินทางออกจากอำเภอท่าอุเทนนะครับมุ่งหน้าไปที่อำเภอบ้านแพงนะครับ
Saturday.
หลังจากเดินทางออกจากอำเภอท่าอุเทนมา 39 กิโลเมตรนะครับทางซ้ายมือจะเป็นทางเลี้ยวไปที่อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ จริงๆถ้าเกิดเราออกจากอำเภอเมืองนครพนมมานะครับเราจะผ่านอำเภออยู่2อำเภอนะก็คือ อำเภอ ท่าอุเทนนะครับแล้วก็มีอีกอำเภอนึงก็คือ อำเภอบ้านแพงนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมเห็นทางขวามือซ้ายมือบางครั้งก็เจอโรงเรียนที่ระบุว่าเป็นอำเภอศรีสงครามหรือเปล่าแวบๆนะครับถ้าหากว่าใครมีข้อมูลตรงนี้นะครับรบกวนให้ข้อมูลผมนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเองไม่ค่อยคุ้นชินกับทางอีสานเท่าไหร่นะครับข้อมูลบางส่วนผมอาจจะต้องรบกวนนะครับท่านผู้รู้แล้วก็แฟนๆหลายๆท่านด้วยนะครับช่วยให้ข้อมูลผมหน่อยนะครับบางอย่างผมหากันเองบางทีก็ไม่เจอนะครับบางทีก็ผิดพลาดกันนะครับ ยังไงก็ขออภัยล่วงหน้านะครับก็ขอบคุณกันไว้ด้วยนะครับที่จะไม่ด่านะ <laughs> เปลี่ยนคำด่าที่คุณจะพิมพ์เนี่ยนะฮะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องให้ผมดีกว่านะฮะ
Oh, Friday. Saturday.
ผมขึ้นแผนที่มาให้ดูนะครับ เพื่อจะได้เห็นกันนะฮะว่าถนนช่วงนี้เป็นแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นทางตรงแบบนี้เลยนะครับ เป็นทางตรง ค่อนข้างตรงมากๆเลยนะครับ บางช่วงบางตอนก็ไม่ได้วิ่งเลาะชายแดนใกล้มากนะครับ แต่ว่าบางช่วงก็ชิดกับแม่น้ำโขงนะครับ ถามว่าเรามองเห็นแม่น้ำโขงไหมบางจุดนะครับ ก็มองเห็นนะครับ แล้วก็จริงๆก็อาจจะมีถนนเส้นเล็กๆที่วิ่งเลาะแม่น้ำโขงอยู่นะ แต่ว่าเป็นเลาะแบบเลาะในหมู่บ้านนะครับ เลี้ยวเข้าไปแป๊บนึงแล้วก็ต้องออกมาใหม่ละอะไรแบบนี้คือไม่ได้ เลาะยาวๆแบบถนนแบบนี้นะฮะผมก็เลยไม่ได้แวะเข้าไปนะครับ
Friday, Saturday.
นี่แหละนะครับ ก็จะมีการเบี่ยงเลนเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาทำสะพานกันอยู่ตลอดทางเลยนะครับจนไปถึงบึงกาฬเลยนะ
Thursday, Friday, Saturday.
สำหรับประวัติของจังหวัดนครพนมนะครับ ใครที่สนใจนะ ปัจจุบันอินเทอร์เน็ตมีแล้วนะครับ ผมขออนุญาตไม่เล่านะฮะ เพราะว่ามีชื่อคนเยอะมากๆนะครับ แล้วก็มีหลายๆคำที่ผมเกรงว่าจะออกเสียงผิดนะครับ คือผมเป็นคนอ่อนไหวง่ายนะฮะ บางทีออกเสียงคำไหนผิดแล้วโดนจี้เยอะๆก็อาจจะเฟลอะไรแบบนี้ ผมก็เลยขออนุญาตฮะเสียมารยาท ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านกันได้ แล้วก็ถ้าหากใครจะมีน้ำใจนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เล่าแบบพอสังเขปหรือจะแบบเต็มแบบไหนเอาที่สะดวกได้เลยนะ ผมไม่ติดนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะ เดี๋ยวผมว่าจะมีท่านหนึ่งแหละจะมาคอมเมนต์บอก <laughs> นะครับ ใครที่สนใจประวัติ เอางี้เดี๋ยวจะมีคนมาคอมเมนต์บอกพูดงี้ดีกว่า
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday.
Thursday, oh, Friday, Saturday.
ในอนาคตนะครับถนนเส้นนี้จะเป็นถนนที่เดินทางได้สะดวกสบายมากๆเลยนะ ก็กว้างมากๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยจะมีเนินมีเขาเท่าไหร่นะไม่ค่อยจะมีโค้งที่หนักหนาสากรรจ์นะครับ ใครที่เป็นมือใหม่ก็สามารถที่จะใช้ถนนเส้นนี้ในการเดินทางได้แบบสะดวกเลยนะครับ สมมุติว่าเดินทางมากับคุณแฟนแล้ว เหนื่อยนะครับก็สามารถที่จะแบ่งให้คุณแฟนหรือ เพื่อนๆที่เดินทางมาด้วยกันขับกันได้นะครับ แหมผมเองเดินทางคนเดียวซะด้วยสินะครับก็เลยไม่มีใครมาเปลี่ยนนะ ก็หลายๆท่านก็อยากจะให้ผมอัดเสียงไปด้วยพูดไปด้วยเอ้ยขับรถไปด้วยแล้วก็อัดเสียงอัดวิดีโอไปด้วยนะผมบอกโอ้ไม่ไหวแล้วนะฮะบางทีผมก็คิดอะไรในใจอยู่นะครับพูดถึงนะช่วงนี้ผมจำได้เลยว่าตัวเองอ่ะกำลังคิดเรื่องงานอยู่แล้วก็นั่งนิ่งๆเงียบๆอะไรแบบนี้นะครับบางครั้งฟีลลิ่งในการเดินทางกับผมมันก็ไม่ได้เป็นฟีลลิ่งที่สนุกอยู่ตลอดนะครับบางครั้งก็เต็มไปด้วยอารมณ์ที่ขุ่นมัวนะบางทีก็เครียดๆหลายๆอย่างนะครับการอยู่คนเดียวแบบนี้มันก็เหมือนกับเรา นั่งชมวิวอยู่จุดๆนึงนะฮะแต่ว่า เป็นการนั่งชมวิวบนรถที่กำลังเคลื่อนที่นะครับ
Oh, Sunday, oh, Monday, oh, Tuesday, oh, Wednesday, oh, Thursday, oh, Friday, Saturday. Saturday. Oh, Sunday, oh, Monday, oh, Tuesday, oh, Wednesday, oh, Thursday, oh, Friday, Saturday. Oh, Sunday, oh, Monday, oh, Tuesday, oh, Wednesday, Dum da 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 dum
Thursday,
da da dum
oh, Friday,
dum
Saturday.
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับมาสักพักหนึ่งก็จะเจอกับการก่อสร้างสะพานแบบนี้แหละนะครับ ก็จะมีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ บางช่วงบางตอนก็ถึงขั้นที่เป็นถนนดินแดงเลยนะ ก็ถือว่าเป็นถนนที่ ดีกว่าพวกนี้แล้วกันดีกว่าทางอุบลน่ะ คือทางอุบลเป็นทางที่แบบเล็กมากๆเลย แต่ในอนาคตอาจจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเห็นว่ามีการก่อสร้างสะพานมิตรภาพ ไทยลาวมีโครงการล่วงหน้าไว้เนี่ยใช่ไหมฮะ ก็น่าจะดีขึ้นแหละ เพราะว่าต้องรองรับกับการค้าขายกับทางลาวเนาะ ก็คาดหวังว่าจะดีขึ้นนะครับ
Thursday, oh, Friday, Saturday.
Dum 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 da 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 dum dum da da dum dum da da dum dum dum
Oh, Sunday,
da ba da dum dum
oh, Monday,
da ba da dum dum
oh, Tuesday,
dum ba da dum
oh, Wednesday,
da da dum dum da
Thursday,
da dum
oh, Friday, Saturday.
Dum
Oh, Sunday,
dum
oh, Monday,
da ba da dum dum
oh, Tuesday,
ba da dum
oh, Wednesday,
da da dum dum da
Thursday,
da dum
oh, Friday, Saturday.
Dum
คุณผู้ชมครับ มีเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับผมจำไม่ได้ว่าเป็นเดือนไหนไม่แน่ใจว่าเป็น เดือนกุมภาหรือมีนานะครับผมเดินทางย้อนมานะครับไม่เดินทางมุ่งหน้าไปทางนี้นะคือเดินทางจากทางบึงกาฬมาที่ นครพนมนะครับเนี่ยทางแถวๆเนี่ยตรงนี้เลยผมได้ขับรถชนสุนัขตัวหนึ่งนะครับพอดีว่าผมขับรถตาม พี่บอลนะ <laughs> ตามสมบอลนะฮะแล้วก็มีสุนัขตัวหนึ่งที่น่าจะมองไม่เห็นรถผมนะครับข้ามถนนนะ แล้วก็พอผ่านรถพี่บอลเขาผ่านปุ๊บเนี่ยนางก็ข้ามถนนมา แล้วพอดีนะฮะรถผมตามมาผมเบรกไม่ทันครับ ก็เข้าไปที่ล้อเลยนะครับเข้าไปที่ล้อแล้วก็นะน่าจะ เสียชีวิตนะฮะในที่เกิดเหตุนี่แหละนะครับผมก็ลงมาแล้วก็ทำอะไรไม่ทันแล้วล่ะนะครับก็สงสารน้องมากเลย ผมก็ไม่ได้เดินไปดูน้องนะครับก็ยืนอยู่ข้างถนนนี่แหละนะครับคือจะไปดูก็อันตรายนะเพราะว่ามีรถสัญจรไปมาอยู่นะครับ ผมก็ก้มๆเงยๆดูรถเพราะว่า เหมือนจะบังโคลนผมหลุดเลยนะครับวันนั้นชนแรงมากๆเลยนะ ก็กำลังก้มๆเงยๆคือ ลุกมาอีกทีนึงอ่ะ สุนัขหายฮะน้องหมาหายไปไหนไม่รู้ฮะไม่แน่ใจว่าใครพาไปเหลือแต่กองเลือดนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำนะครับใครที่เจอ สัตว์เลี้ยงหรือสัตว์อะไรก็ตามที่ตัดหน้านะครับถ้าอยู่ในระยะกระชั้นชิดแล้วนะครับรบกวนไม่ใช่รบกวนฮะแนะนำฮะอย่าหักหลบนะครับ ให้กำพวงมาลัยแน่นๆนะครับแล้วก็ยกคันเร่งนะครับผมจะใช้วิธียกคันเร่งส่วนเบรกนั้นผมจะต้องดูนะครับว่าเราอยู่ในระยะที่เบรกทันหรือเปล่านะครับแล้วก็ดูข้างหลังว่ามีรถตามมาไหมนะฮะถ้าหากว่า เราประเมินดูแล้วเราสามารถเบรกได้ก็เบรกนะครับแต่ถ้าหากว่าเบรกไม่ได้นะครับก็ กำพวงมาลัยแน่นๆครับอย่าหลบอย่าอะไรก็ตามนะ คือตัวผมเองเนี่ย มีประสบการณ์กับการชนสุนัขอยู่ประมาณ 3-4 รอบนะครับไก่อยู่ประมาณรอบหนึ่งนะ คือรอบแรกเลยเนี่ยที่ผมมีประสบการณ์ร่วมเนี่ยคือผมนั่งรถมากับเพื่อนคนหนึ่งฮะแล้วนางก็ขับรถชนสุนัข ก็จริงๆแล้วการกดแตรเตือนสุนัขเพื่อไม่ให้เตลิดเนี่ยนะครับมันก็มีระยะอยู่นะสำหรับผมนะผมจะมีระยะอยู่ถ้าหากว่าเรามาใกล้มากเกินไปเนี่ยผมจะไม่กด แตรละนะครับคือถ้าเราจะกดแตรเตือนเนี่ยต้องอยู่ในระยะที่ไกลพอสมควรนะครับให้สุนัขเนี่ยรู้ว่าเรากำลังมาแต่ถ้าหากว่าอยู่ในระยะใกล้ๆนะครับผมจะไม่กดแตรให้เพราะกดไปมันก็เตลิดฮะบางทีเราเดาทางไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามันจะไปทางซ้ายหรือทางขวานะครับให้เราดูทรงว่ามันจะไปทางไหนแล้วก็เราหลบมันดีกว่า แต่ถ้าหากว่าเราหลบไม่ทันแล้วนะครับประเมินว่ายังไงก็ไม่ทันละกำพวงมาลัยแน่นๆครับแล้วก็ ทำใจฮะนะครับเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะนะครับ ก็อาจจะมีกรรมร่วมกันมานะครับ ก็มันคือความจริงฮะนะครับในการเดินทางเนาะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอฮะอยู่ที่ว่ามันจะมากหรือน้อยเท่านั้นเองนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมบอกนะครับคือจริงๆแล้วสองข้างทางจะมีต้นไม้นะครับเป็นอุโมงค์ต้นไม้สวยงามมากเลยนะแต่ว่าพอมารอบนี้นะครับผมเสียใจมากจริงที่ถ่ายทันไม่ได้บางช่วงนะครับคือ หายไปเยอะนะครับหายไปเยอะเนี่ยก็จะทำเป็นถนนสีเลนมาแล้วล่ะนะครับ ก็ทำยังไงได้นะฮะการทำถนนเนี่ยก็ต้องขยายใช่ไหมพอขยายก็ต้อง จัดการต้นไม้อยู่ข้างทางออกนะครับ
Friday, Saturday.
Dum
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Ooh, Thursday. Oh, Friday. Saturday.
หลายๆช่วงหลายๆตอนนะครับผมไม่ได้ขึ้นชื่อหมู่บ้านเช่นเคยนะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆคือระยะทางในคลิปนี้นะครับประมาณ 40 50 60 กิโลเมตรประมาณนี้นะ คือระยะทางไม่ได้ไกลมากนะครับผมถ่ายมาก็เยอะๆนะ จริงๆแล้วการเดินทางในช่วงนี้น่าจะประมาณ 40 กว่านาทีอะแล้วคุณผู้ชมนึกสภาพดูว่าผมตัดคลิปมา 23-24 นาทีเนี่ย นั่นหมายความว่าผมถ่ายมาแทบจะ 50% ของการเดินทาง เลยนะฮะเป็นไง เอาให้เต็มที่นะครับเพราะว่าหลายๆท่านไม่มีโอกาสนะครับในการเดินทางมาในที่ที่ ไกลแบบนี้นะครับคือไกลนี่คือไกลจากที่ตัวเองอยู่เช่นแบบอยู่ภาคเหนือภาค กลางภาคใต้อย่างเงี้ยนะฮะแต่สำหรับคนในท้องถิ่นก็เดินทางบ่อยๆก็เคยชินก็ไม่ว่ากันครับ
Saturday. Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Ooh, Thursday. Oh.
เนี่ยครับโอ้โห ผมชอบมากเลยนะคือการขับรถไปแล้วมีต้นไม้แบบเป็นอุโมงค์อะไรแบบเนี้ย คือมันเพลินดีฮะมันเพลินดีแต่ว่าจริงๆแล้ว ในต่างประเทศเขาจะไม่ค่อยปลูกต้นไม้อยู่ข้างถนนแบบนี้นะ ก็ปัจจุบันทางไทยเราก็ หลายๆเส้นที่เป็นถนน สมัยใหม่ก็ไม่ค่อยจะมีต้นไม้อยู่ข้างทางแล้วนะครับ ก็เป็นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับอ๋อบางช่วงบางตอนนะครับถ้าเกิดผ่านทางแยกที่เข้าอำเภอนั้นอำเภอนี้นะครับผมก็จะพยายามใส่ไว้ให้นะครับทางซ้ายมือข้างหน้าก็จะเป็นทางเข้าไปอำเภอนาทมนะครับ
Tuesday, oh, Wednesday, oh, Thursday, oh, Friday, Saturday. Oh, Sunday, oh, Monday, oh, Tuesday, oh, Wednesday, oh, Thursday, oh, Friday, Saturday.
ทางบางช่วงบางตอนก็จะเป็นถนนที่มีรอยแตกรอยร้าวนะฮะ ก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ ผมเองก็ใช้ความเร็วได้ไม่สูงมากนะครับในบางช่วงนะ เพราะว่ามีรถใหญ่สัญจรกันด้วยนะ ก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ อย่าใช้ความเร็วสูงมากนะครับ บางครั้งเจอหลุมเจอ ทางไม่ดีมาก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
Oh, Monday, oh, Tuesday, oh, Wednesday, oh, Thursday, oh, Friday, Saturday. Oh, Sunday, oh, Monday, oh, Tuesday, oh, Wednesday, oh, Thursday, oh, Friday, Saturday.
ในที่สุดนะครับผมก็เดินทางมาถึงอำเภอบ้านแพงแล้วนะครับ ตรงนี้จะมีปั๊มน้ำมันปตท.อยู่ทางขวามือนะครับ ปัจจุบันนะครับปั๊มปตท.สามารถที่จะเลี้ยวเข้าจากถนนหมายเลข212ได้แล้วนะ เพราะว่าทาง เจ้าของปั๊มก็น่าจะทำทางมาแล้วนะฮะ แล้วก็เมื่อในคลิปเนี้ยที่ผมมาเนี่ยก็ยังต้องเลี้ยวเข้าไปทาง <laughs> เข้าอำเภอบ้านแพงอยู่นะครับ ไม่ได้เลี้ยวเข้าไปที่ปั๊มโดยตรงนะ ก็ปัจจุบันเขาทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สะดวกสบายขึ้นนะครับ
Oh, Monday, oh, Tuesday, oh, Wednesday, oh, Thursday, oh, Friday, Saturday.
ผมขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปด้วย วิวทิวทัศน์สองข้างทางของอำเภอบ้านแพงกัน เลยละกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ มีคำไหนที่ผมกล่าวออกไปล่วงเกินใคร พูดจาไม่เพราะหรือผิดใจใคร ผมต้องขออภัยล่วงหน้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ EP หน้าครับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Oh, Tuesday, oh, Wednesday, oh, Thursday, oh, Friday, Saturday. Oh, Sunday, oh, Monday, oh, Tuesday, oh, Wednesday, oh, Thursday, oh, Friday, Saturday.